สวัสดีครับมาพบกับการถ่ายทอดสดครับ วันนี้ แมตช์แรกนะครับ สปิริต พบกับไอดินครับ เอ่อ เปิดขึ้นหน้าไปลูกนี้ล้ำหน้าครับ ล้ำหน้าไปแล้วเอ พี่เซตทีเอนี่ครับ ไปไปครับ กระชากมาโอ้โหลูกนี้เติร์ดเข้าในมาได้เยอะลูกนี้โอ้โห โอ้โหได้ลุ้นครับจังหวะตัวเติมมาไหลมาโอ้โหย้อนหลังไปหน่อยครับเอายัง ได้จบครับลูกนี้โอ้โหตรงตัวครับ พิเศษ ไหลสั้นๆมาครับให้ดีมยิงลูกนี้โอ้โหประตูยังปราบไม่ได้ครับ โอ้พิเศษตั้งป้อมไปครับนายโดนดัก เอาครับไอดินได้สวนมาลูกนี้ตั้งป้อมยิงแล้วโอ้โห วางบอลมาทางขวาครับให้การ เอาครับกรรมการเป่าจบครึ่งแรกครับสกอร์เสมอกันอยู่ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับจะเริ่มทำการแข่งขันนะครับรอสัญญาณนกหวีดเริ่มเป่าทำการแข่งขันครับ ไอดินได้เคลียร์เริ่มเล่นก่อน ดินกระชากมา ครับมีตัวเติมมาครับยิงโอ้โหลูกนี้ เซฟไม่ได้ครับ ตัดเข้าใน ตัดครับแทงโอ้ลูกนี้ไอดินยิงโอ้โหไม่โอ้ทีมเรานี่ ไม่ทันครับ โอ้เคลียร์ออกข้างครับ